ได้แก่มึง เอาใหม่ลูกอีกทีหนึ่งลูกอีกทีหนึ่งลูก
ผู้ชนะเลิศรางวัล อะไรดีพี่
ได้แก่
ทุกคนกลับบ้านได้เลยจ้ะทุกคนกลับบ้านได้เลย
เอาเลยลูก
วัน
เอาเลยลูก
เต้นได้แก่
แทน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 
แทนแทนแทน
เด็กกูก็ตื่นเต้นกับมึงไปด้วยเนี่ย
เฮ้ยเยี่ยวไหลเยี่ยวไหล เยี่ยวใคร เยี่ยวใคร
ทำไม น้อง
เยี่ยวไหล
ขาเปียกกระโปรง
ขาเปลี่ยนและได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะคนไหนคะคนไหนบอกเลยจ้า
ได้เลยค่ะ
ให้คนนี้เลยครับผม
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบพี่เจมอีนี่มันจะเดินแบบ
ยี่เดินแบบ
ทำเป็นเดินที่ทำเป็นเดิน
ได้จ้ะ
ขอสัก step หนึ่งสิ
แต่ไปไหนครับไปไหนครับ ถ้าไปคือลงเลยนะครับ
ถ้าไปคือมึงลงแล้วนะ เอาไป
เฮ้ยเอาไป let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย
เต้นแอมเอิร์ธนะแอมเอิร์ธแรงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่ Captain เต้นหน่อยพี่ Captain
พี่ Captain เต้น
อยากดูเขาเต้นอยากดูเขาเต้น
อยากดูพี่ Captain เต้นเปล่า
อยากดูหรือเปล่า อยากไหม Music
มา
ทุกคนพร้อมกันกับพี่
ขอนี่เลย
Captain ครับไปแล้วไป
ไปไป ไปก็
พี่เต้นไม่เป็นจริงๆนะ
กดดันกูเหลือเกิน Captain บอกกดดันกูเหลือเกิน